ในสถานการณ์ปัจจุบันที่การแพร่ระบาดของโควิด-19 มีความรุนแรง ยอดผู้ป่วยแต่ละวันล้วนแล้วแต่สะท้อนถึงวิกฤตที่คนไทยต้องเผชิญต่อไปอย่างไม่รู้อนาคต แต่ไม่ว่าปัญหาจะหนักขนาดไหน เราจะสามารถฝ่าฟันก้าวผ่านไปได้ด้วยความรัก สามัคคี และน้ำใจที่มีให้กันเสมอ เพราะฉะนั้นในวันนี้รายการคนหลังข่าว เราจึงรวบรวมโรงพยาบาลต่างๆ ที่รับภาระหนักในการต่อสู้กับโรคร้ายครั้งนี้ ที่หลายแห่งต้องการแรงสนับสนุนจากผู้ที่มีจิตศรัทธาในด้านต่างๆ มาดูกันค่ะ ว่าเราจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือโรงพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ และผู้ป่วยโควิด-19 ได้อย่างไรบ้าง โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ เปิดรับบริจาคเงินสมทบทุนจัดซื้ออุปกรณ์การแพทย์ ในอาคารโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิด-19 ระลอก 3 โดยสามารถบริจาคเงินได้ที่บัญชีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ วงเล็บกองทุนบริจาค ธนาคารทหารไทย เลขที่บัญชี 050-2-00002-9 และธนาคารกรุงเทพ 091-0-201-888 โดยใบเสร็จสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า ถ้าหากต้องการนำสิ่งของจำเป็น เช่นหน้ากากอนามัย หรืออุปกรณ์การแพทย์มาบริจาคด้วยตนเอง สามารถเดินทางไปได้ที่ห้องรับบริจาคของโรงพยาบาล โดยใบเสร็จสามารถใช้ลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า สำหรับผู้ที่สนใจบริจาคเลือด ก็สามารถบริจาคได้ที่ชั้น 2 อาคารดุลโสภาค โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเช่นกัน โดยผู้ที่ต้องการจะบริจาคเลือดเป็นหมู่คณะ ขอให้ติดต่อนัดหมายไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-926-9128 ในวันและเวลาราชการ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้เปิดช่องทางการรับบริจาคหลากหลายช่องทาง เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและภาคส่วนต่างๆ ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้ป่วย และช่วยสนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ ทั้งการบริจาคเงินสมทบทุนในโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิด-19 และการบริจาคสิ่งของจำเป็น อาทิเครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ หน้ากากอนามัย อาหารแห้ง อาหารปรุงสำเร็จ และของใช้อื่นๆ สำหรับคนที่สนใจสามารถร่วมบริจาคได้ตามรายละเอียดของแต่ละโครงการดังต่อไปนี้ โครงการเพื่อสมทบทุนรักษาพยาบาลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 เครื่องมือแพทย์และอุปกรณ์ทางการแพทย์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ร่วมบริจาคหน้ากาก N95 สำหรับใช้ในโรงพยาบาล เพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิด-19 ร่วมแบ่งปันน้ำใจ อาหารปรุงสำเร็จ อาหารแห้ง และสิ่งของอื่นๆให้แก่ทีมแพทย์ พยาบาล และบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์โควิด-19 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย พร้อมกันนี้ยังมีการเปิดรับเงินบริจาค เพื่อนำไปรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อโควิด-19 ที่มีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นมาก ทั้งค่ายา เวชภัณฑ์ อุปกรณ์การแพทย์ และกระบวนการที่เกี่ยวข้อง สามารถบริจาคได้ที่บัญชีโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย พร้อมส่งหลักฐานโอนเงินผ่านทางไลน์ฝ่ายการเงินโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ โรงพยาบาลศิริราช มหาวิทยาลัยมหิดล ประกาศขอรับบริจาคสิ่งของเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 ที่เพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้น เช่น หน้ากากอนามัย N95 Face Shield ชุด PPE ชุดป้องกันการติดเชื้อ เวชภัณฑ์ อาหารแช่แข็ง ภาชนะไบโอ หรือภาชนะย่อยสลายได้ ทางนี้ติดต่อบริจาคได้ที่สำนักผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชในวันและเวลาราชการ พร้อมกับรับบริจาคเงินสมทบกองทุนศิริราชสู้ภัยโควิด ผู้สนใจบริจาคด้วยตนเองได้ที่ศิริราชมูลนิธิ ตึกมหิดลบำเพ็ญชั้น 1 โรงพยาบาลศิริราช หรือผ่านบัญชีศิริราชสู้ภัยโควิด โรงพยาบาลรามาธิบดีขอเชิญทุกคนร่วมบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนการป้องกันการวิจัยและรักษาโรคโควิด-19 โดยเชิญบริจาคได้ที่ www.ramafoundation.or.th สามารถโอนเงินชื่อบัญชีมูลนิธิรามาธิบดี ธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี 0903500155 ธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี 879-2-00448-3 ธนาคารไทยพาณิชย์เลขที่บัญชี 026-3-05216-3 ติดต่อรับใบเสร็จเพื่อใช้ลดหย่อนภาษีได้ที่ LINE @RamaFoundation สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-201-1111 โรงพยาบาลราชวิถีเปิดรับบริจาคเงินเข้ากองทุนส่วนกลางตามกำลังศรัทธา เพื่อนำไปจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ วัสดุการแพทย์ที่ใช้กับผู้ป่วย และเงินบริจาคบางส่วนจะเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายอย่างอื่นที่จำเป็นในการรักษาผู้ป่วย สามารถร่วมบริจาคได้ที่บัญชีมูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถี ผู้สนใจบริจาคระบุสู้โควิด-19 แล้วส่งหลักฐานยืนยันการโอนเงินมาที่มูลนิธิของโรงพยาบาลราชวิถี
มูลนิธิสมเด็จพระปิ่นเกล้าขอเชิญร่วมสมทบทุนเพื่อผู้ป่วยโควิด-19 โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ ร่วมบริจาคเข้าบัญชีธนาคารทหารไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิสมเด็จพระปิ่นเกล้า เลขที่บัญชี 040-2-00002-0 บริจาคสิ่งของและอุปกรณ์การแพทย์ได้ที่ ศูนย์รับบริจาคโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า โทร 02 475 2576 063 442 2614